เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสภาพดีท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ตัวบ้านสภาพดีครับ เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจเงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่วุ่นวาย มีพื้นที่ไว้ปลูกผักทำสวน การเดินทางก็สะดวกนะครับ ตรงนี้เข้า มาหน่อยเดียวครับ แยกเข้าซอยมาหน่อยเดียว ด้านหลังมองเห็นเสาไฟต้นใหญ่นะครับ ถนนเข้ามาไม่ไกล เนี่ยมีรั้วอาณาเขตชัดเจน บรรยากาศดีวิวภูเขาด้วยครับ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาด สอง ห้องนอน นะครับสองห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก มีแถมแอร์ให้ด้วยนะครับ หนึ่ง ตัว พื้นที่ หนึ่ง งานกับอีก ห้าสิบเอ็ด ตารางวา มีที่ไว้ปลูกต้นไม้ ผักผลไม้พักผ่อนหย่อนใจก็ได้สบายๆเลย ตัวบ้านก็ยังสภาพดีครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้าน อยู่อาศัยกันหลายหลัง แต่ก็ไม่แออัดครับ อยู่กระจายกระจายครับ ไม่ติดกัน วิวภูเขาด้านหน้าบ้านนี้ด้วย น้ำไฟสะดวกแน่นอนครับ เสาไฟต้นโตเลย ภายในตัวบ้านสภาพดีครับ ภายในตัวบ้าน สภาพแบบว่าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อน นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับ ห่างมหาลัยแม่โจ้แค่ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างตลาดรวมโชค สิบ สิบห้า กิโลครับ ห่างเซ็นทรัลเฟส สิบสี่ กิโล ห่างที่ว่าการอำเภอสันทรายแค่ เจ็ด กิโล ห่างตลาดสันทราย สี่จุดสาม กิโลครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ